ประวัติวัดลาดกระบัง วัดสาม วัดลาดกระบัง หรือชาวบ้านเรียกว่าวัดสาม ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของปากคลองสาม ตรงข้ามกับปากคลองลาดกระบังหมู่สี่ แขวงลาดกระบัง เขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ หรือเมื่อ เก้าสิบเจ็ด ปีล่วงมาแล้ว บริเวณวัดลาดกระบังเป็นทุ่งนากว้างขวาง ยังไม่มีคลองประเวศบุรีรมย์ ที่ดินบริเวณนี้เป็นของนายน้อย นางอ่วม ที่มีภูมิลำเนาอยู่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ตาน้อยเคยรับราชการทหารเรือ จนได้รับราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหมื่นราษฎร ต่อมาภายหลังจึงเรียกกันว่าตาน้อยหมื่นราษฎร ซึ่งมีบุตรและธิดารวมเก้าคน เป็นบุตรชายสามคนและบุตรธิดาหกคน พอถึงฤดูทำนาตาน้อยหมื่นราษฎรจะไล่ให้ลูกที่กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวออกจากบางพลีไปทำนาทางลาดกระบัง เสร็จแล้วก็ลำเลียงข้าวไปบ้านบางพลีตามราง ระหว่างลาดกระบังกับบางพลี ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นคลองลาดกระบัง ตาน้อยหมื่นราษฎรเป็นผู้มีจิตใจเลื่อมใสทางพุทธศาสนาอยู่มาก และเห็นว่าที่ดินบริเวณลาดกระบัง ซึ่งมีลูกชายและลูกสะใภ้ ลูกสาวและลูกเขย มาตั้งรกรากอาศัยอยู่นั้น ยังไม่มีวัดที่จะทำบุญตักบาตร จึงได้ชักชวนบุตรธิดาทุกคนช่วยกันสร้างวัดขึ้นมา ประวัติหลวงพ่อขาววัดลาดกระบัง หลวงพ่อขาวเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หน้าตักกว้างสามวาหนึ่งคืบ สูงสี่วา ทรงปางมารวิชัย ก่อด้วยอิฐ พอกปูนสีขาวทั้งองค์ จึงเรียกว่าหลวงพ่อขาว ซึ่งประดิษฐานอยู่ในวิหารใหญ่หลังพระอุโบสถหลังเก่า วัดลาดกระบัง ประวัติหลวงพ่อขาวมีมาตั้งแต่หลวงพ่อสาย เจ้าอาวาสองค์แรกของวัดลาดกระบัง ได้ชักชวนให้ประชาชนชาวลาดกระบังร่วมกันก่อสร้าง โดยประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีวอก สัมฤทธิศก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า วันประกอบพิธีก่อสร้างตรงกับวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงประกอบพิธีเปิดทางรถไฟสายกรุงเทพแปดริ้ว โดยเสด็จพระราชดำเนินทางขบวนรถไฟ ผ่านมาทอดพระเนตรเห็นธงทิวาราชวัดฉัตร ธงในการประกอบพิธีศิลาฤกษ์ก่อองค์หลวงพ่อขาว เลยทรงรับสั่งถามผู้ตามเสด็จว่าทางวัดนี้เขาทำอะไรกัน ผู้ตามเสด็จทูลว่าวัดลาดกระบังกำลังประกอบพิธีก่อสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งต่อมาหลวงพ่อทอง เจ้าอาวาสวัดลาดกระบังองค์ที่สอง ได้จารึกแผ่นโลหะจารึกพระนามเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เวลา เจ็ดโมงเช้าปิดไว้ที่เบื้องหน้าองค์หลวงพ่อขาว นายอิ่มลูกเขยคนที่สามสนใจมากกว่าคนอื่นๆ จึงเริ่มจัดหาไม้เสาไม้กระดานและอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆ ที่ขอมาจากชาวบ้านเรี่ยไรจากพี่ๆน้องๆ มาสร้างเป็นสำนักสงฆ์ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ แล้วไปนิมนต์หลวงพ่อสาย ต่อมาได้เป็นพระครูเมตตาวิหารี จากวัดแก้วฟ้าที่ปากลัด อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ มาจำพรรษาอยู่เป็นองค์แรก โดยนายจ่าง พูนพิพัฒน์ เป็นผู้สร้างถาวรวัตถุปูชนียสถานไว้ในวัดลาดกระบังหลายสิ่งหลายอย่าง อาทิสร้างกุฏิหนึ่งหลังใหญ่ สร้างธรรมาสน์ขนาดหนึ่งธรรมาสน์ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เริ่มสร้างวิหารคดไว้เจ็ดคูหา และยังถวายที่ดินเป็นธรณีสงฆ์อีกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จำนวน ห้าสิบเจ็ด ไร่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถวายเพิ่มอีกจำนวน ยี่สิบแปด ไร่ ซึ่งปรารถนาให้วัดมีผลประโยชน์เพื่อนำรายได้มาทำนุบำรุงศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ซึ่งนับว่านายจ่าง พูนพิพัฒน์ เป็นอีกผู้หนึ่งที่ร่วมสร้างวัดลาดกระบัง ข้อยืนยันว่าวัดลาดกระบังสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ มีดังนี้ นายจ่าง พูนพิพัฒน์ ลูกเขยคนที่ห้าของนายน้อยราษฎร เป็นบิดาของผู้เขียน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม อุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี คือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ณ วัดเงินบางกอกน้อย จังหวัดธนบุรี บวชอยู่สองปี พระยามหาราชโยธา สร้างวัดขึ้นที่อำเภอบางกะปิ ชื่อวัดราชโยธา ซึ่งได้นิมนต์พระจ่างให้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดราชโยธา ในขณะนั้นยังไม่มีวัดลาดกระบัง นายจ่างแจ้งว่ามาอยู่วัดราชโยธาได้สองปี คือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ จึงได้เดินทางมาเยี่ยมเยือนลูกๆของตาน้อยหมื่นราษฎร เพราะรู้จักคุ้นเคยกันมามากสมัยอยู่บางพลี จึงเห็นว่ามีคนกำลังสร้างสำนักสงฆ์กันอยู่ที่ลาดกระบัง จึงเป็นที่เชื่อถือได้ว่าวัดลาดกระบังสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เจ้าอาวาสวัดลาดกระบังมีลำดับดังนี้ หนึ่ง พระครูเมตตาวิหารี หลวงพ่อสาย สอง พระครูศีลาภิรัตน์ หลวงพ่อทอง สาม พระครูศีลสุทธิ หลวงพ่อสน สี่ พระครูโชติวรธรรม หลวงพ่อพรหม ห้า พระครูธรรมธร หลวงพ่อกิติ เจ้าอาวาสคนปัจจุบัน